ครับ
ครับผมเพชรบ่วงแก้ว ใต้เพชรบุรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใต้เพชรบุรีครับ
ก็อยู่ที่ระยองที่เดิมเลย
ใช่ ใช่
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
เพื่อนๆพี่ในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
147ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
38ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับลำน้ำแควเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
เราเคยชนะมาด้วย วันนั้นต่อยกันที่
ต่อยที่ตะวันนาครับ
วันนั้นชั่งต่อยเหมือนกันใช่ปะ
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
36ครับ
36อ๋อวันนี้ต่อย35กับ35.5เนาะ
ครับ
ชนะก็แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดอยู่ครับ
อ๋อเบียดกันวันนี้เลยให้เขามาแก้มือที่นี่
ครับ
คิดว่าวันนี้เราแก้มือเราได้ไหม
ไม่ได้
วันนี้กะย้ำเลย
ครับ
วันนี้ต่อย35
ใช่ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยและล่าสุดต่อยใครไป
ไฟมังกร
ที่
ที่ตะวันนา
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นเวท36
36อ๋อวันนี้35แล้วก็ลงมากิโลเดียวก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เรียบร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับ
คุมมากี่กิโล
3ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30ครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดสงขลา
อ้าวฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยคืนนี้ตามเต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ